ข่าวนี้แอดดีใจมาก เพราะเป็นคนสมุทรปราการและผูกพันกับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นตำรวจ แล้วก็ไปยิงปืนตลอด ไปยิงปืนที่ฟาร์มจระเข้ เขามีฟาร์มเขามีสนามยิงปืนนะในฟาร์มจระเข้ แล้วพอเราว่างๆเราทำไงรู้ไหม เราก็ไปนอนให้ช้างเดินข้าม มันก็จะมีการแสดงโชว์ช้าง ช้างมันก็จะเล่นกับเรา มาเหยียบเราแบบว่าเบาๆ แต่ก็หนักอยู่ แต่ก็คือเขาเรียกกันว่าเป็นการลอดท้องช้างแบบช้างเดินข้ามไป มันก็จะทำให้เราเนี่ย ตามความเชื่อนะ ก็จะทำให้เราแคล้วคลาดต่างๆนานาจากภัยพยานอันตราย คือการลอดท้องช้าง แล้วมันเป็นการลอดท้องช้างแบบเก๋ๆ คือนอนเลย เป็นการแสดง นี่ดีใจมากที่กลับมาใหม่ หลังจากที่เขามีการปิดไปกว่า 3 ปีนะ 1 เมษายน อันนี้ไม่ใช่ April Fool Day เปิดจริง เปิดแบบจริงๆนะ ไม่มีจกนะ วันนี้มันมีคนจะจกจะอะไรกันไง